ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมอาร์มบ็อกสกิล นะครับ นะ เราก็มาอยู่กับ ปืนสกาใหม่ตัวนี้ ก็สุ่มไปแล้วแหละสัก2-3ครั้งอะ ดวงโค้ดดีออกที่ 99 Diamond โค้ดดีโอเคเราจะไปดูกัน ทุกคนไม่กดติดตามให้ผมเลยไม่มี เงินอัพปืนแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดิขนาด AK ผมยังไม่มีเงินอัพเลยเนี่ย ทำไมมันเดินไม่ได้วะ เอาคันเลย แล้วเราจะไปลองปืนในโหมดฟรีสไตล์กัน โอเค ลุย
Pop a perky just to start up. Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start up. Pop two cups of purple just to warm up.
โอเคนะทุกคนอุ้ย เอาตัวแตะไปก่อน อุ้ย หัวแตก หัวแตกหัว อุ้ย หัวแตก อุ้ย นี่กูไม่ตายว่ะ เอาเลี้ยง โอ้โอ้ไม่ถนัด โอ้แม่งอัดตัวกูเลย แม่งอัดตัวเลยนะ เฮ้ยจากการนี้รับหัวง่ายว่ะ หัวแตก อุ้ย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  เออ อัดตัวกูเลย ใส่เอาตัวซุบใจเอ้ยใส่เอาตัวชอบใจสิ่งนี้ วันนี้อาจจะมาไม่นานนะมา เล่นสกาใหม่ให้ดูก็ไปแล้ว อุ้ย นี่จะกินลูกซองเหรอน้อง หัวเตก อุ้ย เครื่องแหลกพอดีนะน้อง พอดีเครื่องแหลกเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อมาอยู่ โอ๊ย เครื่องไหนเครียดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูมองไม่ตาย โป้ มันใช้โป้ทุกคน โอ้ลากแรงไปก็ไม่ดีนะน้องอุ้ย โอ้ย ในแห้งสองทางเลย ใครจะไปสู้ไหว ขออภัยในคำหยาบด้วยเด้อ อุ้ย เอา เสือฟังแล้วมันไม่เล่น ไม่ถนัด มันก็หัวไม่แตกอีกแล้ววะ เอาจะกดยอดทำไมเนี่ย หัวแตก มันได้หัวง่ายจริงๆนะ หัวแตก อุ้ย หัวแตก <laughs> มันจะหัวแตกเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้ my god อุ้ย กระโดดเยอะเกิน หัวแตก โอ้ย ก็หัวแตกไม่ตายวะทุกคน ผมเลยอยากได้แป้นเมาส์จริงๆพอเสียบหูฟังแล้วมันเล่นไม่ถนัด โอเคนะ เฮ้ย ด้านหน้า โป้ง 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 เฮียกุ้ง เฮ้ยกูหัวก่อนนะเดียว เอื้อ ผมก็ไม่สู้ปืนนี้อยู่ดีนะ หัวเตก สเต็ปไหนนี่ นั่งยิง ไอ้สัตว์ เอาเดี๋ยวไม่ได้ไปไม่ได้รายงาน ฮันนี่ หัวแตก อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มันไม่มาว่ะ นั่นขอเอาไอ้วอลก่อนนะทุกคน สูบไปหนึ่งที อุ้ย อุ้ยตกใจตกใจเอาลงไปดิ งอคงเหรอจ๊ะ งอคงก็แพ้ปืนได้นะจ๊ะ มันไม่ตาย มันไม่ตายทุกคน อุ้ยอุ้ย ยิงมันเพื่อน สวย ไปก่อน ตุ่มยาแป๊บ เดี๋ยวมันจะกลับมาล้างแค้น Yo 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 what's up man สวัสดีวัยรุ่นเมาเก่าทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ย <laughs> คนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้นี่ หัวเต๊ก ถ้าคุณวางเป้าดีมันก็น่าจะโดนหัวง่ายนะทุกคน ถ้าวางเป้าไม่ดีมันก็อาจจะโดนหัว หุย นี่เป็นไงสเต็ปนั่งยิง ฝึกได้นะ เอื้อ แจกสองมันจะฟาเกอร์ สวัสดีวัยรุ่นมาก่อนทุกคนด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาตัวล้วนๆ ต้องเข้าไปข้างในแล้ว ไม่งั้นมันไม่ปลอดภัย เอื้อ ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตายหรอกเพื่อน มา หัวแตก หัวแล้วต้องหัวแตก เยะอัดตัวเลือดอุ้ยตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็น คอยบอกก่อนนะเพื่อน อุ้ย เยอะเกิน เราให้มันโดดลงมา ตั้ม เอื้อโดนกระทะยิง <laughs> โดนกระทะฟาด เออยู ทำไมหลังๆมันเริ่มไม่โดนหัวแล้วเนี่ย โอ้ย ใครมันมาด้านหลังวะ เออ เอดับเหรอ เอดับจะสู้ปืนลูกซองระยะประชิด ล้างแค้นคืนเพื่อน เพื่อนทำอะไรเราไว้ ขอตัวเดียว ขอตัวเดียวอัดหัวจากเน้นๆดิ เอาหาย เราจะปิดฉากด้วยปืนสกาลากันนะทุกคน ไม่ขึ้นเลยวะ โอเค สกาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
Like a bullet in the chest, you're written down and etched forever in my mind.
Easy Remix.